3 ขั้นตอนจับเงินแสนเงินล้านง่ายๆบนโลกออนไลน์ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผมครูกอล์ฟนะครับ ปัจจุบันนะครับผมก็รับราชการครูนะครับอยู่ที่จังหวัดพังงา และก็ทำธุรกิจออนไลน์นะครับอีกช่องทางในการสร้างรายได้ช่องทางหนึ่ง วันนี้นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยกันว่าผมมีวิธีการทำธุรกิจออนไลน์ยังไง ที่สามารถสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ได้แบบง่ายๆ สบายๆนะครับผมนะครับใช้สื่อโซเชียลในการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์แบบฟรีๆนะครับแบบฟรีๆโดยการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ วันนี้ครับผมมี 3 เคล็ดลับที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านกัน ข้อที่1นะครับเรามีกฎ 90 วันมหัศจรรย์อยู่ ใน 90 วันนี้นะครับทุกท่านจะต้องลงมือทำนะครับทำยังไงก็ได้ครับให้คนเนี่ยเห็นเราเยอะๆเห็นเรามากที่สุดบนสื่อโซเชียลและต้องทำไปทุกช่องทางนะครับบนแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Facebook Line IG YouTube TikTok นะครับขยายตัวเองไปทุกช่องทางโดยการผลิตสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นวิดีโอไลฟ์สดหรือจะเป็นรูปภาพนะครับทุกช่องทางให้คนเห็นเราเยอะที่สุดให้คนรู้จักเราเยอะที่สุดเพราะนะครับเมื่อคนเห็นเราเยอะเท่าไหร่คนก็จะเห็นธุรกิจหรือสินค้าของเรามากขึ้นเท่านั้นเหมือนกันครับ และข้อที่2นะครับก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนเนี่ยรักเรา วิธีการทำให้คนรักเรานะครับก็คือเราจะต้องขายความเป็นตัวของตัวเองขายความเป็นธรรมชาติความเป็นตัวเรานะครับวันนี้ถ้าเรากล้าที่จะมาเป็นตัวของตัวเองได้คนสามารถเสพเข้าถึงความเป็นธรรมชาติได้ คนก็จะรักเรานะครับวันนี้โลกปัจจุบันนะครับได้เปลี่ยนไปคนจะชอบความเป็นเลียวความเป็นธรรมชาติ และวันนี้นะครับถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยเป็นแม่บ้านคุณขายความเป็นตัวเองเลยครับเป็นชาวสวนเป็นคนทำงานประจำเป็นนักธุรกิจเป็นใครก็ได้ครับขายความเป็นตัวของตัวเองบนโลกออนไลน์คนกลุ่มเดียวกับเราหรือคนที่เขาเห็นถึงความเป็นธรรมชาติของเราเขาจะรักเราโดยอัตโนมัติเลย ข้อที่3นะครับวันนี้คือ ทำยังไงก็ได้ให้คนนะครับเชื่อมั่นเชื่อถือเชื่อมือและเชื่อใจเรา เพราะวันนี้นะครับคนต้องการความเป็นมืออาชีพ คนที่ดูเราอยู่ครับเขาต้องการความเชื่อใจเพราะถ้าเขาเชื่อใจนะครับเขาก็จะกล้าที่จะโอนเงินมาให้กับเรา เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราต้องแสดงถึงความเป็นมืออาชีพแสดงนะครับถึงความมั่นใจถึงความตั้งใจเพราะวันนี้นะครับถ้าคนเชื่อใจเราผมบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะขายอะไรคุณก็จะขายได้ และถ้าเขาเชื่อใจในตัวเรานะครับวันนี้ผมบอกเลยว่ายอดเงินเท่าไหร่เขาก็จะกล้าที่จะโอนเงินเข้ามา วันนี้ทุกคนรู้ไหมครับในขณะที่ผมเนี่ยทำงานประจำเป็นครูอยู่และ ลุกขึ้นมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์สามารถสร้างยอดขายนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยได้หลายแสนบาทเลยทีเดียวโดยการปิดการขายกลางอากาศล้วนๆแบบ 100% เลยครับ วันนี้นะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมาเรียนรู้การทำธุรกิจบนโลกออนไลน์อยากมาทางลัดนะครับลงมือทำ 20% แล้วให้ ออนไลน์นะครับทำงานแทนคุณถึง 80% ด้วยกัน สามารถทักมาผมได้ครับ ผมมีกลุ่มปิดในการสอนทุกท่านแบบฟรีๆ และวันนี้นะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอยากจะสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ สามารถจับเงินเป็นรายวินาทีเป็นรายวันนะครับ ตั้งแต่วันละ 3,000 ถึงหลักหมื่นต่อวันนะครับ สามารถ inbox มาผมได้ครับ ผมมีเครื่องมือดีๆ ธุรกิจออนไลน์อีคอมเมิร์ซที่ตอบโจทย์ให้กับทุกท่านอยู่ วันนี้ผมครูก๊อฟขอลาทุกท่านไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ